นายกฯอิ๊งค์บอกวงดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลเย็นนี้ไม่มีอะไรต้องเคลียร์ นายกแพทองธารนำประชุมคณะรัฐมนตรี ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสิบแปด บอกวงดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลเย็นนี้ไม่มีอะไรต้องเคลียร์ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ที่ห้องประชุม ห้าร้อยหนึ่ง ตึกบัญชาการหนึ่ง ทำเนียบรัฐบาล โดยก่อนการประชุมผู้สื่อข่าว ถามว่าวงรับประทานอาหารกับพรรคร่วมรัฐบาลเย็นนี้มีอะไรพิเศษ หรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพิเศษทุกวัน ในประเด็นคำถามว่าจะต้องเคลียร์ใจอะไรหรือไม่นายกรัฐมนตรีตอบว่าไม่มีคำไม่ต้องเคลียร์ค่ะ เมื่อถามอีกว่าหลังคุยกันจะมีการเปิดเผยต่อสื่อมวลชนหรือไม่นายกรัฐมนตรีย้อนถามว่าให้เปิดไหมคะผู้สื่อข่าวจึงกล่าวว่าต้องเปิดเพราะเป็นคนของประชาชนนายกรัฐมนตรีจึงตอบกลับว่าได้ค่ะค่ะก่อนที่จะเข้าประชุม คณะรัฐมนตรี ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าในการประชุมวันนี้รัฐมนตรีลาสองคนได้แก่นายมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง